สามร้อย
เออ
ตื่นมาหอดนั่งวะ ไม่กินอย่าง
หอดที่แล้ว สอบเศร้าที่แล้ว ก็เราไปเดาเรื่องนะ
เอาเว้ย
สอดแจง
เอาไปใส่ตู้ดิ
เย็ดโด
อยู่กับเบาเหินนี่เช่นเคยนะครับ มันตรงเอาหลาย
น้องเขาก็เบาอยู่
ซอยกระเทียมบ่ กระเทียมก็ซอยบ่
ซอยคนไหนวะ
เอามาเร็ว เบาเหินเร็วๆ
บ่ช่วยเหรอ
ไม่อยากซอยกระเทียมไม่อยากซอยอยากซอย
เบาเหิน ซอยกระเทียม
เย็ดโด แอกอาร์ดีเฮ้ย
โคตรที่
ยูทูบเบอร์
เอาเป่าเป่าตัวดังก่อนไหม
ยูทูบเบอร์
ยี่ที่ให้ที่ดีมา
ที่อันเป็นเรื่องอะไรอันพ่อใส่ที่สื่ออันที่เรานะ
เออ เงินมันเหลือ
เพราะการใช้เนาะ
แกเปลี่ยนให้กูเนี้ยอีก
แกมาดิ
สามตัวสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราจะพาทุกท่านได้มาเบิ่งกันหมักไก่
ยังนี่
สูตรเอียงนี่สูตรเอียงนี่
สูตรจับจูดเด้ จับจูดเนาะไอ้บอลมอยูมีคนเดียวได้กินเลยวะ
โอ้สามตัวหมดแล้วโอ้กินเบิดพอ
ยี่สามตัว เพราะว่าไอ้ยักษ์ตัวมาจนดาวเข้าไป
โอ้ กินเบิดบ่เนี่ยฮะ
ยิ่งเอาไปเนี่ย
กินแล้ว มันรออยู่กินเบียร์นี่
สอดแจงกินมัน
มันได้สิได้กินเนี่ยมันมือสั่นหรอกู
ฮะ
ฮะ
สอดแจงที่
สวัสดีคือเรา
เสีย ที่หล่อวะไม่ใช่หล่อวะ ยกร่างมืออำไปหลุน
ไป เอาครับเอาขายตั้งเลยสี่ร้อย
หืม งานใส่เราไปเห็นแบบ
เอาหรอวะ
เฮ้ยเหลือจะแล้วไปแล้ว
โอ้เกิน
ถืออยู่หันแหละ
เหี่ยงไม่เห็นอย่าง
เมื่อไหร่กูถ่ายวิดีโอเลย
ยูทูบเบอร์มึงวนไปถ่ายบักอำ
โอ้ตาย
วนไปถ่ายบักอำถ่ายนั่นถ่ายนี่ได้ไหม
ป่าอีดีว่ะ
ก็ถ่ายอยู่เอ๋
ตากล่องมึงบ่มาทานนี่วะ
โอ้ กูก็มึงเขียนเลย
ซ้ำนี่มึงก็เอาหน่ะวะ
เออกู
มันเงียบ
เย็ดไปรุ่นเย็ด
ไปรุ่นเอมาแล้ว
เฮ้ยแม่งเสียที่ว่ะเอามาได้ใส่
กลับมา
เสียอะไรนี่
เลี้ยงกูไป
ฮะ เอามึงคือว่าใส่ตีน้องแสงวะ
ตีลงสี
มึงไม่อยาก
เย็ด
ตีลงสี
เดี๋ยวกูจะเสียมาตีน้องแสง
อันนี้ยังนี่
หืม
อันนี้ยัง
แผนกเครื่องใน
อันนี้เฮียตะวันบ่เอา
อืมเอาโหลดตัวนี้
เฮียตะวันขายตัวละร้อยพ่อ
อันนี้ซื้อมาจากบาทเนี่ย
เด็กหน่อยค่อยใส่หลายนะ
อร่อยกว่าอร่อย
โอ้หาร้อยซ้ำนี่นะหาร้อย
ของไฟเดี๋ยวบอก
นะ
โอ้ย
เดี๋ยวกูเฮ็ดมากกูขายพันหนึ่งตัวละพัน
โอ้ย
ใครยืซื้อ
นี่ดิเสียวันเสียวันนี่
จ้างตามตลาดนัด
มีเห็ดอยู่เขาขายตัวละห้าร้อยเนาะ กูเห็ดตัวละร้อยเนี่ยค่อยคนค่อยซื้อใส่หลายกัน อี
บอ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 เขาไอ้ขาดทุนตัวขายตัวละร้อย
สั่ง
เอาบ่
เอาเอาเอา
สั่งให้ตัวสามร้อยขายตัว
อัน
เอาเสียเกียรติเกียรติตัวละห้าสิบบาทมา
ร้อยแล้ว
บ่แม่นยังยังแท้กับสูนี่แหละ แม่นวะ
อหย่าง
ยังแท้กับแท้สูละใส่ให้
บอกแล้ว
นี่ใช่
โอ้ยขี้เขาเฮ็ดกับเขาวเป็นจังได๋บ่มาเฮ็ดให้กันกิน
กูเศร้าเศร้าเศร้าเราโหลดเงี้ยวเขา
อีตำแมงบ่ปอกแล้วว่ากระเทียม เนาะ
มันมีกดผักจิบ่ะอ่ำ
ดีกดผัก
เอก
กดสต็อปดิ
ตอบรับตอนยังเอาไปจังไทยไหมจังอันนี้ก็ได้ไทยตอนต่ำก็ได้จ้ะ เอาไปต่อ
กดได้ยังไงวะ
ขอขอของนั้นนั่นของนั้นนั่น
เออเอามามาล่ะ
กินมันไปล่างไป
เอาเดี๋ยวแต่มึงตัว
เอาโจกวะกูโจกเสือเนี่ยแล้วมึงโจกก่อนนะอะไรโจกก่อนเออ
จะไม่บอกไหมก็ได้หรอวะ
เอาจกเอามึงจก
ถอดนะถอด
โจกพี่ มาไทยไก่นี่เอา
จกแล้วมึงอมหมอ
อืม
ยี่
เยโด
เหมือนคอมเมนต์เลยวะ
มึงก็ไม่เชื่อ
คนข้างใน
ไม่รุดบานปลายเลยส่งปลาเลยเดี๋ยวนี้
นี่แหละ อุตส่าห์คอยสนใจเป็นพอของหลูวะเนาะ
เอ้ย
อี
เอ้ย
ของเสียอีกวะ
มามา
นี่ นี่ซาลามันขึ้นจังสี่เลย
<laughs> ซาลาซาลา
มึงเห็นในอัน TikTok ว่าเขาเฮ็ด YouTube ไอ้เฮ็ดมีแต่คำคมอ่ะมึงมีคำคมคือเขาบ่นี่
มันต้องไฟเขียวเมื่อคืน
มันมีคำคมมีแต่คำนุ่มเลย
ยี
ยังคักว่ะ
อันนี้ชีวิตจริง
อย่าอย่าประกาศมากเลย
มึงให้กูไปเอาบ่ล่ะ
ไปเอาเอี่ย
มึงได้เงินตอนน้องๆ
เบิ่งมือเบิ่งมือเบิ่งมือ
อืม ทำทรงคือเนาะมึงนี่
เอามา
อี
เอามาเอามากูสิไปซื้อเบียร์นั่งกินรอ
ไปนะคือไปนะ
เฮ็ดขี้หายอีหลีว่ะ
ซื้อเบียร์นั่งกินจิบรอนะเอามาก็ไป ซื้อเบียร์นั่งกินรอ
อีไอตีตีแก่ส่งเรียน
อันกูตัวนั้นก็เฮ็ดยังคือเนาะอันล่มก็ล่มเที่ยเว้ย
ใจวะ
ไอ้เด้
ไปสอนเดียว
คลิปเพียงอิหยังอะน่ะ
เออ
โอ
สอน้กูเนี่ย
พากันเรียนรู้อิหยังของมันดอก
เฮ้ย
ตีสิแม่ทีมแล้ว
ล่มมันล่มเที่ยเลยนะมันมีล่มปลอมเลยนะ
ตีเสียนนะ แม่ว่าทีกูบอกยังไรเทียนเนาะ
ถึงแม่ทีมเลยแล้วทีมทีมทีมนี่แล้วทีม
เออที่
ซ้ำเออเราเมากับเราเราเมากับ
ที่ยังคักด้วย
มึงลองมึงมึงลองมึงตอนจบอ่ะสุดท้ายตอนจบ
เราเทียนมึง
เอาสอนให้กูสอนอยู่ไหน
แม่งกินเหล้าเทียนมันกินหมกย่างไรจอดเนาะ เพื่อสิได้เทละจอดเออ
เราเรา เรากับเราเท่ได้มึง
ดีเฮ้ย
เออ
เย็ด
คนดังอัน คนดังอันน้องแสง
แล้วกูเฮ็ดเสือมานี่
นี่คนทำมาสักบัว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตัวสตาร์มาลอง
เออ
เย่จะว่า
นะตัวสตาร์มาลอง ใส่มาอะไรบ้านเนี่ย
เออกูมาใส่
เย็ดได้สตาร์ทแล้วเด้อเขาได้สตาร์ทแล้วเด้อ
มือนี้กูมาใส่
เยด
มึงถือสีขาวูนั่นเหรอ
มาด้านไหนมาหันนี้
นี่
มือมือ
เอา
เขามาส่งเขามาส่งมึงแต่วันสี่โมงแล้ว
เดี๋ยวอะไรบางหันเขามาส่งตอนแรกเหรอ
เบิ่งแล้ว ส่งสี่โมง
ทำทรงคือยีป่ะ
มึงไปอันนี้ อีไทยมึงเบิ่งแหน่กล้องน่ะหันไปทางไหนเว้ย หันไปหาที่แตกเลยพวกกีให้นั่งเงิน
โอ้
อันเดียวเดี๋ยว
ย
ของมึงซ้ำนี่วะนี่วัน
โอ้ขันซ้ำนี่นะ ขึ้นคัดเลยขนาดนี้
นี่ของมึงไปฮะ
ทำด่วนทำด่วน
เขากูเขากูไอ้ตัวฮักต่อมานี่แหละอยู่ปลายมันเลย
วันนี้วัน
โอ้รู้ว่าว่าเสียอีกแล้ว
เอาแล้ว มามา
เย็ดเชฟอ่ำเชฟอ่ำ
เหี้ยกองเชียร์ไหมมานั่ง
เชฟอ่ำก็เชฟวันเลย
กูเป็นกองเชียร์กองเชียร์ไอ้เหี้ย
เอาละกูสิไปซื้อเบียร์มานั่งกินนู้
ไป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 อันสีขาวเส้นกินดีกว่า
เออ
กูว่ามันเป็นยาก ไอ้เหี้ยมีทางดังไฟไปนี่ ไปดังไฟมี
ฮะ
ไปดังไฟไหม
อันไหน
ไปดังที่หมดเลยของหัว
ของเราตัวนี้อะนอนนี่
เออ
บอกคุณบ้านอยู่นี่สิ
รอตัวนี้ ผู้ขันมันเสียบมันเสียบย้อนแบบคนซื้อพริกไทยนี่ว่า
อีหลีแล้ว
อีกเครื่องในมันก็มีแต่เดินมาผู้ใส่อัน
มาเบิ่งมา
เอาถูกไหมโอเค
เอาเป็นตาผ่ายเอา
กลับมาเบิดเลยกลับมาเบิดเลยอยู่หั่น
แต่ว่า ว้าอู้หอมว่ะ ยังหอมอ่ะไม่ไงไม่ไง
หอมจริง อี
อีเกียแม่งกูสิไปซื้อก็แบบอันนี้แม่งบอก
อืมมีใส
เร็ว
มันหรือเป่ากบวะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวสั่นละอันดูไฟขึ้นมันคือจังไอ้
คือกูอย่างเนี้ยมันจะได้กินก่อนว่ะ
นะ ทำได้จริงนะ
อ๋อทีหลัง
ของมันแซ่บเลย
จาน
สูตรพิเศษ
เนี่ยเขาส่งบอล เออเสียบไป
จาน
ถึงบอลถึงบอล ทำไร
เมาอีกแล้วมื้อนี้ ไอ้อ้ำ ฟอง มาก ต่อเตียดต่อเตียดเสียอย่างเดียวเลย
เออกัด
เสียอาเสีย
เอา
เนี่ย
แอกอาร์ช่วย
ดูสกอร์ให้หน่อยดิ
เชียร์เด้อ
อ๋อ เย็ด
เออ
เย็ดโด
มันก็ยืนอยู่
สวยเลยสวยเลย
เกือบไหมวะ
อันนี้สอง
เติมไม่หรือไม่เนี่ย
พอดีพอดี
เติมไม่หรือไม่เนี่ย
เยี่ยม
โอ้จุ
เอาอีกวางเอาตัวไปตัวไปไม่ใส่วะ นั่นเอาใส่จังไดก็ต้องรอเล็กตัว
โอ้รอนี่ก่อนเด้อมึงเป่าไปไสบ่นี่แม่
เฮ้ยยันทานเบิด
เอาอ่ะ ขึ้นหมกอย่างไรจุ
มึงคนเบาทันปะนั่นบ่
มัน
เอาแต่คน
เอาแต่อีสาวตี
สาม
เอิ่นเอิ่นผู้สาวกูบ่ถือจักเดีย
ซีแอม ซีแอม
เกินเสื่อมแม่
สามซีแอม แยม
อ๋อ
ลูกพี่ลูกพี่เอิ่นอ่ำแล้ว
อัน
เอาไอ้ปองไว้ย่าง
บาตีในใจก็มีแต่อ่ำเนาะ
เออเออ เออเหี้ยขา โน
มึงมึงเงียบเงียบเงียบก่อน
เจอไม่ตาม
เฮ้ยอย่างเครื่องในก่อนเป็นหยังเป็นหยัง
เนี่ยมันมองขาวงเลยพอดีเลย
คือไปไหน นี่มึงก็ขวดเบียร์หอยกูเนี่ย
ฮะ
มัน
ขวดเบียร์ออกให้นะ
มาบ่ ขอบคุณครับ จำไม่
โอ้ แม่งรุดออกเลยว่ะ
โอ
ฮะ
้
น้อยกูเลยเลยล่ะ
อย่างเยี่ยม เยี่ยมเหรอไหม
เออ ดิ้มให้มึง
ดีแล้วมันแซ่บ เออ ตาเสียบคัก ตีวางไหนกินแล้ว
อืม
รสชาติเป็นจั่งใดเอาในน้ำหมูก่อนเนาะ
อะไรวะมึงอยาก ให้เราในหน้าบูอ่ะ
เออ
บ่เสียบ
กันที่หนึ่งอ่ะ ส่วนนี่ ผู้ใดมักว่ะ
พายเอามีดมาบ้า
เอาอันนี้มาแบบเออผ้าเครื่องอะไร
กู รสชาติเริ่มใส่ปลาแดก
ไอ้วันเอามีดมาดิกูดิเฮ็ดให้มันอันนี้ออก
มักมักบ่ใส่ปลาแดกตั้งนี่แหละ
อ๋อ เอาไปเฮ็ดเอาอ่ะมา
บ่เสียบ
เอามาแล้ว
คือเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
เข้มแล้วใส่ซอสหลาย
บ่เค็มบ่เค็ม
บัวมัน กินปีว่าหันไหม
ไหนไหน ซิมซิมเจ็บมากวัง
เขาบอกว่านำ มึงอยากหูบ่เป็นหยัง
เจ็บบ่
มันเกลียดที่มึงโทรมา
เออ พ่อน
เย็ด
กูเห็นยังผิดเลย
เสียบเสร็จแล้ว
คืออยู่
โอ้เปิดร้านเลยวะเปิดร้านเลยวะ
มันจืด
แต่ว่าอันนี้บ่คือดอก
ฮะ เอ้ย
จืด
เปิดร้าน
โอ้บายุมันคือ
มันจืดจืด
มันคืออันบ่อ๋อลูกพี่ไม่อย่างไว้
อันต่อไป อันต่อไป อันต่อไปแห้งจืด
ไม่ย่างย่างแล้ว
ฮะ
แต่ว่าแต่
ชิมเนี่ย
ฮะ
มันส่งจืดอยู่ดิ
กินไหม
อย่างนะ
จืดนั่นแล้วซอสนั่นซอสนั่นมักไม่ตัวนั้นไม่เลย
เอ้ย
อีกคือคือบ่อันนี้นี่ดี
แต่ว่า
อย่างว่าดีดีดิ
ครับ
เออบอกดีบอกบอกไม่
รสชาติแบบ
ไหนไหนไหนเบิ่งหน้าตา
แล้ว
กระดูกเอ๋
กระดูกก็ต้องแซ่บเพื่อเอาล่ะ
เป็นอย่าง
เป็นย้อนคนมักเนี่ยเนาะ
เจ้าเสียบ
อืมก็คือหรอก
อืม พวกข้าวเหนียวอยู่ไหนวะ
บ่มีรสชาติว่ะ
เออของตำ
ข้าวเหนียวแม่
บ่
บนส่งให้มันต้องมันต้อง
บ่ไม่เกี่ยวบ่แซ่บเลย
ไหนไหนว่าว่าไหมว่าไหม
บ่บ่ไม่เกี่ยวบ่แซ่บเลยมักบ่ได้ลืม
ฮะ
จำ
ใส่ปลาแดก
แต่มัน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มันสี
อะไรวะ
จ้องเนื้อดาน
ไก่ย่างไก่ย่างวิกินตายอ่ะ
เอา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 มึงวางตีกูบอกน้ำเหลวกูเที่ยอะไรวะ
เห็นมือกูว่าช็อตที่มึงเปลี่ยน
มึงบ่ได้ดอก
ไหนไหน
เอาทานอีกแหละ
เว้ยเรากูเก็บเฮียมากูจะได้เหรอวะ
อืม ติ กวนเบิดอะตินะ
ถ้าบ่มีแก้วบ่แซ่บ
ยี เอาอันซอสแล้วมาใส่ซอสข้างหลังมาใส่อีก
มัน
มาเกอร์ บอกบอกกับสาวอะไรวะ
อุ้ย
บอกบอกกับมาเกอร์วะ ฮัลโหล
เฮ้ย เป็นยังไงรสชาติเลย
อยากรู้
แบบอยู่ทำไม
บอกมึงมึงบอกกับมาเกอร์กูเนี้ย
พอได้ปนดู
แต่ที่นี่แหละ
เอาเลย
ยิ้มไปยิ้มเปื่อยอยู่เหนียวเออเอามาเกอร์เอาบอกได้เลยครับ คันว่าคันเขาเอิ้นพี่มากมึงอย่าอย่างอีหยังอีกเด้
อย่าง
เย็ด
เอา บอกบอกมันเนี่ย
น้ำบ่ต้องเนี่ยน้ำบ่ต้อง
อ๋อ
อย่าง
อ๋อ อีหยังวะเนี่ย
อย่างมาจันวะ
เออว่าอย่า
อย่างของมึงเนี่ย
ฮัลโหลก่อนเออฮัลโหล
กูลืมกูหลงเขินมาสิบ้าอีกแล้ว
กูเรื่องกูหลงเกินบ้านใด
ยิ้ม เกินจนยิ้มกันจะแตกแล้วอีหลีซะ
อืม
ยิ้มจนปากฉีกแล้ว
อู้ยามเขาลืมมาเขามาวะ
เออหอนหอนหอน
แต่มีมีหมองมักถึงแสบอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
วัยรุ่นวิถี
ถึก
กล่อง
ยูทูบเบอร์จังซี่แหละ
กล่องบ่โฟกัสไว้เฮีย
มือกดดีเฮีย
นี่นายกู อ๋อ
อื
อืม
ม รู้เรื่อง
อืม
ไอ้อ่ำ
เอียง
ไอ้
มึงหูจักไอ้นั่นวะ
กูอ่ำ
คำเดียวรู้เรื่องมันติ๊กต็อกเลย
มันตัดมันใส่ไปวี
เออ
ไม่ใช่บ่ได้
ยีนายตียูโฟกัสเนาะ
เออเดี๋ยว
ไอ้คนเตือนเลย
ช่วยเข้าไป
เออเอาไหม โอ้ยตัวหามันเนาะมันยังสูงงามเด้อ
มามาเร็ว
กำลังเสียบไป
ดู
ตัวที่สองตัวที่สองมา อ่ะ
วัดไม่ใส่วะ
อัดไปเมืองแล้ว ตัวที่สองครับตัวที่สอง
การอยู่บ้านหรอปะ
นั่นหอน
มันมาสั่งเจ้า หาเขาเงินเจ้าเห็นได้แบบเนี้ย
เอาเงินตัวบ่ได้ใส่เงินกูจะบาท เอาอะไรมาเอาเครื่องในมาใส่น้ำ
ตัวที่สองครับตัวที่สอง เบื้องหน้าคนอยาก
เครื่องในมาใส่น้ำ
อย่าให้เย็นบ่เย็นให้เย็นบ่แซ่บ
นี่ไทยเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ยูทูบเบอร์เนาะบ้าจี กินข้าวมีไงให้เบิ่งไม่ก็น่าเอา
มันเปลืองแล้ว อ่ำ
เอาถือ กินข้าวมีไงเบิ่งเนี่ยบาท
เกิดว่าคำโปมเด้อพี่น้อง
อ่ะเอามามา
คำโปมคำโปม
อิหยัง ใครไอ้ปิ๊งละยุ่งเทบุญ
เอาเอาอันคำเพื่อพี่ไปนอนจะคำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เออพี่ไปน้องกับยังซี่
ตัวเข้าไปตัวเข้าไป
บอกนะ เออพี่ไปน้องครับ
อืม จับหลายพี่น้อง
อืมขอบเนื้อเลยให้ดีเลย
อยู่เซ่นะครับ
อืม
เรากูได้มา
ใคร
บรรยากาศครับผม
อืม
อืมเกือบฆ่าควากู
ไอ้ตีไอ้ตีนั่งเงียบๆนี่ใส่เรียบเลยนี่
เข้าใจป่ะนี่ ตามที่กูบอก
ไอ้เนี่ยนี่หิวแห้งอ่ะ
มันไปเมื่อมันไปอยู่เมื่อมันบ่ได้กินเขา
อืม
กินแต่เหล้าแต่เบียร์
ไอ้เข้าว่าใดเนาะ
เราเบิ่งตัวสอง กันเลย
เดี๋ยวสองมันจะไปจีบกูเก่าเลย
นี่บอกให้ใส่ซอสอีกเอ๋ มันจืดได้หนึ่ง